วันเกิดจีน่าที่ผ่านมาเห็นว่ามีเซอร์ไพรส์
ครับผม ก็เป็นวันเป็นวันเกิดของจีน่าครับ ก็คือเราก็มีการเซอร์ไพรส์เอาเค้กไปให้ครับ
เออเป็นไงบ้างเราวางแผนหรืออะไรไงให้เขายังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ก็ด้วยความที่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาครับ เพราะว่าถ่ายละครเกือบเจ็ดวันเลยอะไรเงี้ยเราก็ถือโอกาสเออให้เค้กเล็กๆน้อยๆกับเขาในสิ่งที่เขาชอบอะไรเงี้ย
เออพอพอเขาได้รับแล้วเขาว่าไงบ้าง
เขาก็ดีใจเขาบอกว่าเออมันเป็นคือผมเป็นทำเป็นเค้กบานอฟฟี่ซึ่งมันไม่มีเป็นเค้กแบบเป็นก้อนใหญ่ๆอะไรเงี้ยผมก็สั่งทำมาให้อะไรเงี้ยเขาก็ชอบมากครับ
อ่ะแล้วพอมันมีภาพหรือมีอะไรออกไปแบบเนี้ยเออในโลกโซเชียลว่าไงบ้างคะ
ก็ ก็ดีครับพี่
เออเออจริงๆมีมีคนแบบเข้ามาแบบว่ายังโจมตีอยู่ไหมกับกับข่าวที่มันเกิดขึ้น
ก็ยังมียังมีอยู่บ้างครับ ยังมีในคอมเมนต์อยู่บ้าง แต่ว่าก็ คือจะบอกยังไงดีอะ จริงๆผมก็อ่านบ้างแล้วผมก็เข้าเข้าใจกับกับสิ่งที่เขาคอมเมนต์มาว่าเขายังยังรู้สึกอยู่อะไรเงี้ย ส่วนตัวผมเองก็แบบไม่ไม่ได้โทษใครรู้สึกว่าเออมันก็ เราก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเราก็เหมือนแบบเราเดินหน้าแล้วอะครับเราเดินหน้าต่อแล้ว
จริงๆมันบั่นทอนไหมคะทอยเพราะว่ามันไม่จบสักทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถามว่าบั่นทอนไหมจริงๆมันมันไม่ได้ขนาดนั้นเหมือนเราอ่านแล้วเราพยายามทำความเข้าใจกับเขาว่าเออตอนที่เราเราคบกับมุกอยู่อะไรเงี้ยมันก็เขาก็จิ้นเป็นเป็นคู่จิ้นกันอะไรเงี้ยเขาก็ชอบว่าเออคู่นี้น่ารักดีอะไรเงี้ยพอเราเลิกไปก็เป็นเรื่องธรรมดาครับที่เขาก็จะต้องแบบเออทำไมถึงแบบเลิกกันอะไรเงี้ยครับ
จริงเราเสียใจไหมกับแบบสมมติมันเป็นความรักครั้งใหม่แต่เราไม่สามารถที่จะแบบเปิดเผยหรืออะไรได้มากขนาดนั้นเลย
จะถามว่าเสียใจไหมมันก็ไม่ไม่ได้ถึงขั้นเสียใจแต่ก็เป็นแบบ เป็นอารมณ์แบบเป็น feel fail มากกว่าที่แบบเออเรา เราเองก็แบบ จริงๆแล้วเราไม่ได้ทำอะไรผิดอะครับเราก็รู้สึกแค่ว่าเออเราก็เราก็เดินหน้าต่อในทางของเราแล้วอะไรเงี้ย
อืมกับตัวจีน่าเองเขามีเครียดไหมคะ
ไม่มีเลยครับก็มีมีเหมือนแบบว่าเราก็แค่อ่านคอมเมนต์แล้วเราก็พยายามเข้าใจมากกว่าครับ
อืมแต่อย่างฝั่งเขาเองเวลามันมีข่าวหรืออะไรเขาจะโดนโจมตีค่อนข้างที่จะเยอะกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยอืมให้กำลังใจ
ก็ เราก็บอกเขาตลอดว่าแบบเออมัน มันของแบบนี้มันเราเราเข้าใจกับทุกฝ่ายนะครับเราก็พยายามให้กำลังใจกันมากกว่า
เออ
อย่างเวลาลงรูปคู่มันต้องปรึกษาหรือคุยกันเยอะมากขึ้นนะ
ไม่เชิงครับพี่แต่ว่าเหมือนด้วยความที่เรา เรามีความรักครั้งใหม่เราก็แค่อยากจะทำให้มันรู้สึกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบว่า เดินหน้าต่อแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ไม่ได้รีบในการจะลงรูปอะไรมากมายขนาดนั้นครับ
จริงๆนะนะตอนนี้ยังแบบยังอยู่ในสถานะคลุมเครือในการคุยกันหรือว่าเป็นแฟนตกลงกันละ
ก็ตอนนี้ผมกับจีน่าคบกันครับ
อะไรนะคะ
เป็นแฟนกันครับ
คลั่งรัก <laughs> เป็นคนคลั่งรักได้ไหมคะ
ไม่ได้ถึงกับคลั่งรักแต่ว่าเราเราก็เหมือนแบบว่าเราเหมือนมีคนนึงมาคอยแบบ เออเขาเรียกอะไรอยู่ด้วยเวลาแบบเออเราเหนื่อยๆมาหรือเราแชร์ความเหนื่อยอะไรบางอย่างให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะจริงๆเรากลัวไหมหลังจากวันเนี้ยที่เราตอบคำถามไปแล้วมันยังจะมีคอมเมนต์ที่แบบในแง่ลบกลับมาอีก
ถามว่ากลัวไหมมันก็มีมันก็มีรู้สึกบ้างแต่ว่าเราก็รู้สึกว่า เรา เขาเรียกว่าอะไรเราเราเดินหน้ากับรักครั้งใหม่แล้วแล้วเราก็ไม่ได้ไม่รู้สึกว่าเราทำอะไรผิด
อืม
เราก็เลยคิดว่าเออการที่เราบอกความจริงกับทุกคนไปมันน่าจะดีกว่าครับ
เปิดตัวเลยไหมคะลงรูปแบบหวานเลย
ก็อย่างที่บอกไม่ได้ถึงขั้นจะลงรูปคู่อะไรอย่างงี้เพราะว่าด้วยความที่อยากจะให้ระยะเวลามันไปอีกสักพักนึงก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเดี๋ยวลงให้ดูครับ
รอโอกาสดีเนาะ
แล้วแฟนคลับแฟนคลับเราว่าไง
แฟนคลับผมเหรอครับเขาก็ไม่ได้ว่าไงเลยครับก็คือแบบว่าเหมือน อย่างที่บอกถ้าเราถ้าเราชอบใครเราแบบว่าเออรักใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยินดีด้วยครับ
อย่างเราแม้เราจะเปิดตัวแล้วแต่เราก็ก่อนหน้านี้เรามีข่าวคบซ้อนใช่ไหมแต่พอฝั่งเราก็เปิดตัวก็บอกมีคบซ้อนอีกตรงนี้พอรู้สึกไงว่ามันซ้อนกันไปซ้อนกันมาก็งง
ส่วนตัวผม ขอไม่ไม่ลง detail เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะจะพูดยังไงเพราะว่าถ้าผมพูดไปบางทีเราอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คือเรายืนยันว่าไม่มีเหตุการณ์แบบเนี้ยคำว่าซ้อนเกิดขึ้น
เพราะเพราะเหมือนเออหลายคนที่จำไอโยง
ความรักที่เกิดขึ้น
ก็จริงๆถึงวันนี้ก็ยังยืนยันอยู่ว่าสิ่งที่เราพูดมันเป็นความจริงแล้วก็เราไม่ได้คบซ้อนจริงๆครับ
เอง
อืมวันนี้สบายใจไหมคะได้ได้พูดทุกอย่างแล้ว
วันนี้ก็ ก็รู้สึกเราโล่งขึ้นแต่ว่า ก็อยากจะให้แบบระยะเวลามันมันพิสูจน์แล้วกันครับ